สวัสดีตอนเย็นค่ะ มานั่งกินข้าวในสวนอีกแล้ว ไปตลาดนัดก็เจอ ตำขนุนนะคะ นี่เขาใส่พริกมาด้วยนะคะ แล้วก็จะมากินกับแคบหมูที่เราซื้อมาวันนี้ ไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวดูสิเพื่อนๆห้าบาท น่ารักไหม ซื้อมาเยอะเลยนะคะ นี่เราก็จะมาเป็น เครื่องเคียงนะคะ อ่า feel อาหารเหนือยังอยู่นะคะ กลับบ้านมาก็ยังอยากกินอยู่ อืม อร่อยนะคะ ขออนุญาตใช้มือ เพื่อให้ได้อรรถรสนะคะ นี่เขาก็ใส่ใบมะกรูด ใส่ผักอ่าใส่ต้นหอมด้วยนะคะ แต่ว่า อืม พริกทอด อืม หอมหอม เพิ่มความเผ็ดสักเล็กน้อยนะคะ อืม อืม กรอบๆ มันก็เตรียมช้อนมาอยู่นะคะ พริกทอด เข้ากันอยู่นะคะ กรอบๆ อืม ถ้าเป็นทางเหนือเขาจะกินเอาหอมแดงมากินด้วยนะคะ แต่ว่าขี้เกียจแกะค่ะ อย่างนี้เลย เราก็จะกินกับพริกแทน แล้วก็แคบหมู อืม กรอบมากนะคะ อืม ใส่ในก๋วยเตี๋ยวนี่สุดยอด อืม อร่อยอร่อยนะคะ กินกันแป๊บเดียวก็จะสามนาทีแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตทานต่อนะคะ บ๊ายบายค่ะ